ถ้าพูดถึงน้ำท่วมหาดใหญ่อะค่ะ มันมีมาทุกปี แต่ถามว่าปีนี้มันอาจจะรุนแรงมากขึ้น
มันโหดเกิน มันเป็นอารมณ์ฝนบ้าเลือดแล้ว พื้นที่ที่เคยอ่อนไหวน้ำท่วม มีโอกาสจะประสบภัยมากขึ้น จังหวัดสงขลาเนี่ยมีสามกะละมัง ฝนตกตรงไหนในพื้นที่ตรงเนี้ย หาดใหญ่เกี่ยวหมด หาดใหญ่รับจบ
แล้วในประเทศเราอะเราควรเชื่อมั่นหรือเชื่อถือกับสิ่งไหนดี
ใช่ คนญี่ปุ่นประสบความสำเร็จแล้ว คือกูจะเป็นจะตายกูไม่รู้ แต่กูเชื่อมั่นในภาครัฐของกู เขาบอกว่าสึนามิไม่ขึ้นแน่ๆ กูก็จะเชื่อ กูก็ไปซื้อกับข้าวต่อ
พูดถึงเหตุการณ์ในประเทศเรานะตอนนี้นะคะ เชื่อว่าทุกคนคงจับตามองเรื่องของน้ำท่วมทางภาคใต้ หรือว่าโฟกัสไปที่อำเภอหาดใหญ่ของที่สงขลา แล้วก็วันนี้ได้พูดคุยกับอาจารย์สันติค่ะ อาจารย์สวัสดีค่ะของเราไปแล้ว <laughs> อาจารย์ค่ะ
ครับคุณกันครับ
ทีนี้วันนี้เราจะมาพูดในเรื่องของการถอดบทเรียนแล้วกันค่ะอาจารย์ เพราะว่าจริงๆเหตุการณ์น้ำท่วมเนี่ยมันเกิดมาได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วเนาะอาจารย์ ตอนเนี้ยมันถึงขั้นของการแบบเยียวยาและช่วยเหลือคนในพื้นที่และ
ครับ ครับผม
ถ้าพูดถึงน้ำท่วมหาดใหญ่อะค่ะ มันมีมาทุกปี แต่ถามว่าปีนี้มันอาจจะรุนแรงมากขึ้น อาจจะเป็นเพราะหลายๆปัจจัยด้วย ภูมิประเทศด้วย อยากให้อาจารย์อธิบายนิดนึงค่ะว่าภูมิประเทศเนี่ยมันมีปัจจัยเกี่ยวกับน้ำท่วมหาดใหญ่ครั้งนี้ยังไงบ้าง
อ๋อ โอ้ มีหลายปัจจัยเลย ผม ผมปักธงตั้งต้นตรงนี้ก่อนดีกว่าว่า เหตุการณ์ในครั้งนี้ไม่ต้องโทษมนุษย์หรอกครับ เหตุทั้งหมดทางธรรมชาติและทางปัจจัยทางภูมิศาสตร์
ค่ะ
มันรวมกันลงล็อกพอดีครับ ผมเปิดคร่าวๆก่อนแล้วกันว่ามีสองขาครับ ขาหนึ่งอ่ะคือขาเรื่องฝน ฝนเนี่ยไม่เคยเกิดแบบนี้มาก่อน เอาง่ายๆเลยฝนตกขนาดนี้เมืองไหนรับได้ก็รับเถอะ
ค่ะ
มันโหดเกิน มันเป็นอารมณ์ฝนบ้าเลือดแล้วนะครับ แล้วก็ตกทั้งลุ่มด้วย สมมุติว่าหาดใหญ่เป็นกะละมังกะละมังหนึ่ง ฝนตกหนักมากๆทั่วทั้งกะละมัง คือถ้าน้ำมาขนาดเนี้ยอย่าว่าหาดใหญ่ครับ เมืองอื่นๆน่ะ ถ้าเจอหนักขนาดนี้ก็เอาไม่อยู่ กรุงเทพก็เอาไม่อยู่ หรือว่าเมืองไหนที่บอกว่ามีระบบอัจฉริยะก็เอาไม่อยู่เหมือนกัน ดังนั้นต้นทุนทางภัยอ่ะ ต้นทางเราอ่ะ ค่อนข้างที่จะหนักนะครับ จริงๆหาดใหญ่มีระบบการจัดการน้ำที่ดีมากๆนะครับ แต่ครั้งนี้ต้องยอมรับว่าฝนมันเกินธรรมดา มันเกินธรรมชาติ อันเนี้ยขาที่หนึ่งเนาะ ส่วนขาที่สองที่ผมอยากจะเล่าให้ฟังก็คือด้วยภูมิประเทศและภูมิศาสตร์ของหาดใหญ่ครับ ค่อนข้างที่จะเป็นพื้นที่อ่อนไหวที่จะโดนน้ำท่วมอยู่แล้ว
ค่ะ
เพราะเขาเป็นพื้นที่ดินดอนสามเหลี่ยมปากแม่น้ำเก่า เป็นปลายน้ำเก่า ตอนนี้เราอยู่ภาคใต้ของประเทศไทย ตอนนี้อันนี้อ่าวไทยนะครับ ผม
ค่ะ
ซูมเข้าไป นี่ทะเลสาบสงขลาครับ คุณการจังหวัดสงขลาตัวเมืองอยู่ตรงนี้นะครับ
ค่ะ
ทะเลสาบสงขลาหาดใหญ่อยู่ตรงนี้นะครับ คราวนี้ผมจะให้ดูข้อมูลความสูงต่ำภูมิประเทศของหาดใหญ่ว่าเป็นอย่างไรหนึ่งสองสามปึ๊บจังหวัดสงขลาเนี่ยมีสามกะละมังกะละมังที่หนึ่งที่เมาส์ผมบนเห็นไหมครับ
ค่ะ
กะละมังที่สองอันเนี้ยจะนะส่วนกะละมังที่สามก็อีกที่หนึ่งมีสามกะละมังใหญ่ๆที่น้ำอ่ะจะรั่วออกไปสู่ทะเลฝั่งอ่าวไทย
อืม
หาดใหญ่อยู่บริเวณปลายน้ำอยู่บริเวณขอบกะละมังโอเคไหมครับ
ค่ะ
ใช่ซึ่งวันที่ฝนตกทั้งหมดเนี่ยนี่อันเนี้ยเป็นระบบทานน้ำของจังหวัดสงขลาสามกะละมังมีสามลุ่มน้ำที่หลักๆซึ่งหาดใหญ่เป็นลุ่มน้ำที่ใหญ่ที่สุดแล้วก็แคบๆเล็กๆโอเคไหมครับ
ค่ะ
ใช่ดังนั้นง่ายๆเลยฝนตกตรงไหนในพื้นที่ตรงเนี้ยหาดใหญ่เกี่ยวหมดหาดใหญ่รับจบจริงๆเรารอดมาหลายรอบแล้วกับคลองรอหนึ่งแต่ครั้งเนี้ยด้วยความที่มันหนักจริงๆอ่ะมันก็เลยรอดยากนะครับสภาพตอนนี้คือถือเป็นสภาพที่ดีที่สุดที่มนุษย์จะทำได้แล้วเหมือนกัน
อาจารย์กำลังจะบอกว่าไม่ว่าเราจะมีระบบการรับมือที่ดีขนาดไหนก็ตาม แต่ว่าสถานการณ์ที่ตอนนี้ทั้งหาดใหญ่เจอหรือว่าทั้งภาคใต้เจอเองอ่ะมันหนักเกินกว่ามนุษย์จะรับไหวจริงๆ
ใช่ครับเราสามารถรับแบบนี้ไหวแหละแต่เราต้องลงงบประมาณเยอะมากๆถ้าไม่เหลือบากกว่าแรงอย่าทำให้เราเปียกเลยดีกว่าเรามีระบบการจัดการที่ไม่ให้มันล้นออกมาเปียกบ้านเปียกช่องตู้เย็นเสียอะไรก็จะดีแต่ถ้าเราไม่ไหวจริงๆอย่างกรณีนี้ถ้าจำเป็นต้องท่วมก็ท่วมแล้วให้คนอพยพทันหาดใหญ่มีภูมิประเทศซ้ายขวาที่เป็นเขาครับซึ่งในความเป็นจริงอพยพได้ครับแต่เพราะเมืองหาดใหญ่คนเยอะวันนั้นถ้าหาดใหญ่มีสักสิบคนประกาศทีเดียววิ่งขึ้นเขาทำไมจะไม่ทันทันอยู่แล้วแต่แต่ละคนต่างจิตต่างใจแล้วแต่ละคนมีทรัพย์สินที่หวงแหนเพราะฉะนั้นน่ะผมถึงบอกว่าไม่จำเป็นต้องโทษคนผมถอดบทเรียนของหาดใหญ่ช่วยถอดสักหนึ่งเรื่องแล้วกันว่าหาดใหญ่ที่โดนวันนี้หนึ่งคือน้ำอาจจะต่อให้แก้ทางโครงสร้างก็ไม่ได้ดีกว่านี้เพราะครั้งหน้าก็ไม่ชัวร์ด้วยว่าจะใหญ่กว่านี้ไหมแต่หาดใหญ่ทำอย่างไรที่จะทำให้อพยพทันปลอดภัย สองข้อแล้วกันครับ ข้อที่หนึ่งทำอย่างไรให้ คนหาดใหญ่รู้ตัวก่อนเนิ่นเนิ่นเนิ่นที่สุดเท่าที่จะเนิ่นได้ เพราะช่วงเวลาในการตัดสินใจเตรียมตัวอะไรเงี้ยด้วยความอุ้ยอ้ายของคนเยอะๆในหาดใหญ่ ก็จะได้มีเวลาในการอพยพขึ้นที่สูงได้ง่ายขึ้นโอเคไหมครับ
ค่ะ
อพยพไม่ว่าจะเป็นขึ้นฝั่งขวาหรือฝั่งซ้ายเนี่ยล้วนเป็นที่สูงแล้วรอดนะครับฝั่งซ้ายฝั่งขวาข้อที่สองข้อสุดท้ายสำหรับบทเรียนที่ผมอยากจะให้คือ สำหรับภัยที่เกิดในวันนี้นะครับเป็นแอบเป็นข้อพิสูจน์แล้วว่า หาดใหญ่ต้วมเตี้ยมเกินกว่าที่จะวิ่งขึ้นเขาซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นถ้าตรงกลางเป็นแอ่งกระทะผมแนะนำว่าเราควรมีระบบการจัดการไหมที่ต่อให้อยู่กลางที่ราบหาดใหญ่แบบนี้
ค่ะ
แต่ถ้ามีภัยแบบนี้ขึ้นมาเราสามารถอพยพขึ้นตึกสูงได้เราตกลงกันไหมมีอาคารไหนที่จะเป็นอาคารอพยพได้บ้างถ้าเราคิดว่าเราวิ่งออกซ้ายขวาไม่ทันอะไรประมาณนี้
ทีนี้มีอีกประเด็นหนึ่งค่ะอาจารย์ที่ได้ยินมาว่าทางหาดใหญ่เองเนี่ยจริงๆในเมืองกำลังโตขึ้นสิ่งปลูกสร้างเยอะขึ้นตึกราบ้านช่องมากขึ้นมันเลยทำให้เวลาน้ำไหลลงมาค่ะแล้วมีน้ำขัง
ครับ ครับ ครับ
และถ้าสมมุติว่าเราทำสิ่งนี้ลงไปอีกมันจะช่วยกระตุ้นให้น้ำท่วมอีกไหมคะ
การขยายเมืองผมว่าไม่ไม่ได้มีประเด็นอะไรมากนักคืออาคารหรือตึกตรงกลางไม่จำเป็นต้องสร้างเลยครับแค่ตกลงร่วมกันปัญหาหนึ่งของการช่วยเหลือฟื้นฟูในตอนนี้ก็คือเคสของผู้ประสบภัยกระจายถ้าในอนาคตเนี่ยเรามีการตกลงกันว่าเมื่อเกิดภัยแบบนี้เราคิดว่าขึ้นที่สูงไม่ทันนะ เราหาอาคารหรือว่าอะไรที่อยู่กลางเมืองไหมที่เดินทางใกล้ๆแล้วไปอยู่รวมกันข้อที่หนึ่งคือปลอดภัยเพราะสูงข้อที่สองเวลาการช่วยเหลือจะได้กระจุกไม่ต้องกระจาย
ทีนี้พอพูดถึงเรื่องนี้ค่ะอาจารย์ในเรื่องของภูมิประเทศในหาดใหญ่เนี่ยค่ะเพราะว่าการอะได้ยินมาว่ามันมีทั้งเอ่อสะเดาเนาะคลองอู่ตะเภาเองที่ปกติเวลาน้ำท่วมหรือว่าฝนมา
ครับ ครับ ครับ
น้ำเนี่ยมันจะไหลมาจากทางเนี้ยแล้วไปลงตรงคลองที่ช่วยระบายน้ำก็คือคลองระบายน้ำรอหนึ่งทีเนี้ยสามจุดเนี้ยเองอะค่ะเป็นอีกหนึ่งปัจจัยด้วยใช่ไหมคะที่ทำให้เกิดน้ำท่วมใหญ่ในครั้งนี้รวมไปถึงว่าตัวเขาคอหงเองตรงจุดนี้ด้วยใช่ไหมที่เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้น้ำไหลลงมาเราสามารถสร้างระบบหรือสร้างอะไรมารองรับตรงนี้ได้เพิ่มไหมคะ
ครับผม จริงๆทำได้ครับแล้วเห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งในการสร้างระบบเตือนภัยครับด้วยภูมิประเทศสร้างสิ่งก่อสร้างหรือว่าสิ่งป้องกันน่าจะยากแล้วทำอะไรแล้วจะ ทำน้อยแล้วได้มากหรือมีประสิทธิผลที่สุดตอนนี้คือระบบเตือนภัยควรจะมีเซ็นเซอร์แบบติดตั้งแต่ต้นน้ำยันจนถึงปลายน้ำแล้วก็ monitoring และถ้าเป็นไปได้อะก็ควรจะมีระบบประเมินปริมาณน้ำหรือระดับน้ำเพื่อให้เป็น guideline ด้วยทำไมผมต้องพูดประเด็นนี้เพราะหาดใหญ่เป็นปลายน้ำน้ำห้ากับน้ำสิบมีผลที่จะเห็นหน้าตาต่างกันที่หาดใหญ่
แสดงว่าหลังจากนี้ถ้าเราจะเพิ่มระบบอะไรขึ้นมาสักอย่างหนึ่งอาจารย์เชียร์เป็นระบบเตือนภัยมากกว่าระบบในการสร้างแนวป้องกันใช่ไหมคะ
ถูกครับ ใช่ครับส่วนหนึ่งเพราะแนวป้องกันก็หามุกไปเล่นยากเหมือนกันในแง่ภูมิประเทศ
คือหนูอะแค่รู้สึกว่าพอเราพูดถึงในเรื่องของ
อ่ะ
การอพยพหรือว่าการเตือนภัยอะค่ะอาจารย์แล้วมันมีทั้งฝั่งที่แบบว่าอพยพเลยกับฝั่งที่บอกว่าเรายังรับมือไหวทีเนี้ยหนูเลยไม่แน่ใจว่าแล้วในประเทศเราอะเราควรเชื่อมั่นหรือเชื่อถือกับสิ่งไหนดี
อืม อืม leader หรือฝั่งคนบอกให้อพยพไม่อพยพเนี่ย ยังไม่สร้างความน่าเชื่อถือให้พวกเราจริงๆอืม
ก็คือนอกจากระบบการเตือนภัยก็คือสร้างความน่าเชื่อถือของในการเตือนด้วย
เวลาเรา ใช่คนญี่ปุ่นประสบความสำเร็จแล้วคือกูจะเป็นจะตายกูไม่รู้แต่กูเชื่อมั่นในภาครัฐของกูเขาบอกว่าสึนามิไม่ขึ้นแน่ๆกูก็จะเชื่อกูก็ไปซื้อกับข้าวต่อแล้วพอมันเป็นไปในทางเดียวกันอ่ะมันอะไรบริหารจัดการในแง่ของทรัพยากรบุคคลได้ง่ายสตูลทำได้นะเที่ยวเนี้ย เฮ้ยสตูลเจ๋งแต่จริงๆแล้วอ่ะ หนึ่งคือเจ๋งกว่า การเตือนหาดใหญ่แหละเร็วแต่สองคือสตูลกลุ่มคนน้อยด้วย อพยพร้อยเปอร์เซ็นต์ใครไม่อพยพรับผิดชอบตัวเองไม่รับประกันเพราะเข้ามาช่วยไม่ได้จบเลยหายอพยพกันหมดเลย
ทีนี้มันมีอีกอันนึงค่ะที่เขาบอกว่าเฮ้ย หาดใหญ่ตอนเนี้ยทะลวงถนนเลยแล้วก็สร้างเป็นทางระบายน้ำออกไปเลยทะลวงถนนไปอีก
การมีท่อระบายน้ำที่ เยอะแล้วเป็นโครงข่ายเนี่ยมันก็ดีอยู่แล้วครับ
ค่ะ
แต่ ที่จะทำ ช่วงที่ยังไม่มีภัยถ้าจะทำณวันนี้ซึ่งเป็นวันที่น้ำยังอยู่เต็มทั้งพื้นที่ของหาดใหญ่บ้านเรือนที่อยู่ใกล้บริเวณที่เราตัดสินใจเจาะณวันนี้ ก็จะเสียหายอย่างอย่างมากครับซึ่งผมมองว่าไม่ยังไม่ควรทำตอนนี้ครับ
อีกหนึ่งปัจจัยค่ะที่กำลังพูดถึงกันก็คือในเรื่องของลานิญาปรากฏการณ์นี้ทำให้เกิดฝนมากทำให้โลกเนี่ยเปิดโหมดความชื้นขึ้นมาเลยฝนตกมากขึ้นมันไม่ใช่แค่ประเทศเราประเทศเดียวแต่ประเทศอื่นๆก็โดนด้วยตัวลานิญาเนี่ยมีผลกระทบกับในเหตุการณ์น้ำท่วมครั้งนี้มากน้อยแค่ไหนคะอาจารย์
ครับ เมื่อสองปีที่แล้วเขาก็ประเมินกันนักวิชาการหลายๆท่านประเมินกันว่าปีนี้เป็นปีลานิญาอาทิตย์ที่แล้ว ตกเป็นร้อยฝนสะสมเป็นพันมิลจำเลยที่อยู่ใกล้ที่สุดและตัวใหญ่ที่สุดถ้าอยากจะโทษคือลานิญา
แปลว่าหลังจากนี้ปลายปีในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเรื่องของน้ำฝนเองจะกระทบทางภาคใต้ตลอดปลายปีนี้ไหมคะ
การที่เราจะปฏิบัติตัวตั้งรับกับฝนที่มีประสิทธิผลที่สุดผมมองว่าเวลาไหนที่เขายังไม่มาเราก็ใช้ชีวิตปกติแล้วก็แต่เวลาไหนที่เขามาให้ monitoring
ค่ะ
มากกว่าที่จะเป็นพยากรณ์ไปว่าปีหน้าจะเป็นยังไงห้าปีจะเป็นยังไงครับผม
แล้วก็เมื่อกี้พออาจารย์พูดถึงในเรื่องของการที่ฝนตกลงมาสะสมอะค่ะอาจารย์มีข้อมูลออกมาตัวหนึ่งบอกว่าหาดใหญ่เนี่ยจมแบบน้ำสูงกว่าระดับน้ำทะเลเนี่ยถึงเจ็ดเมตรเลยพอข้อมูลตรงนี้ออกมาอาจารย์มีความคิดเห็นว่ายังไงบ้างคะ
ครับ ผมเป็นคนประเมินเองนี่แหละครับใช่แต่ต้องบอกว่าพื้นที่หาดใหญ่ก็ไม่ได้อยู่ที่ระดับน้ำทะเลนึกออกไหมครับระดับน้ำทะเลเจ็ดเมตรเนี่ยที่ข้อมูลอ่ะพื้นที่หาดใหญ่อยู่ที่
ค่ะ
หกเมตรครึ่งแสดงว่าน้ำท่วมแค่ครึ่งเมตรไม่ใช่น้ำท่วมเจ็ดเมตรครับและมีหลายที่ของหาดใหญ่ที่อยู่แปดเมตรแสดงว่าน้ำยังต่ำกว่าหาดใหญ่อยู่ตั้งหนึ่งเมตรเนี่ยนี่คือความหมายข้อมูลชุดนั้นครับ
พอมันพูดถึงระดับน้ำทะเลอะค่ะน้ำที่เข้ามาในหาดใหญ่เกี่ยวกับน้ำทะเลหนุนด้วยไหมคะ
ครับ ไม่เกี่ยวเลยครับเหตุจริงๆคือฝนตกหนักแต่น้ำหนุนหรือว่าช่วงปลายปีนี้ก็อาจจะทำให้
ค่ะ
น้ำลงทะเลได้ยากลงนิดนึงยากขึ้นนิดนึงครับผม
ก็เดินฝ่าน้ำมาก็ มาเจอ มาเจอก็เห็นสภาพก็ขึ้นแค่เอวแล้วก็ทำอะไรไม่ได้นะ
หมดเลยค่ะ บ้านคือมิดเลยรถสี่คัน มอไซค์สองรถยนต์สอง หมดเลย ของทุกอย่าง
พอเกิดเหตุการณ์ที่หาดใหญ่ขึ้นนะคะหนูเลยอยากรู้ว่าจริงๆแล้วในประเทศไทยมีจังหวัดไหนหรือมีพื้นที่ไหนอีกไหมคะอาจารย์ที่ควรจะระวังเหมือนที่หาดใหญ่เจอ
ไม่ได้แยกตามจังหวัดครับจริงๆเป็นประเด็นคำถามที่ดีมากเลยครับคุณกันเพราะเป็นคำถามที่ประชาชนทั่วไปมักจะมาถามผม
ค่ะ
อาจารย์คะกรุงเทพน้ำจะท่วมหนูจะไปอยู่จังหวัดไหนดีอยู่ได้ทุกจังหวัดและทุกจังหวัดมีที่ไม่ท่วมและที่ท่วมเพราะพื้นที่ใดๆมีทั้งที่สูงและ ที่ที่ต่ำกว่าเสมอต่อให้เราอยู่จังหวัดไหนถ้าเราอยู่บริเวณสันเนินฝนตกใส่กลางบ้านเรามันก็ไหลออกไปที่อื่นแต่ถ้าเราอยู่ในร่องซึ่งหลายที่ร่องนั้นน่ะ ไม่มีร่องน้ำนะเป็นแค่พื้นที่ที่ต่ำกว่ามันก็จะรวมน้ำก็จะโดนตลอดอยู่แล้ว
แสดงว่าเหตุการณ์ครั้งนี้ถ้าเราพูดกันจริงๆก็คือในเรื่องของธรรมชาติมันหนักหน่วงมากๆแหละ แต่ทีนี้กันอยากรู้ค่ะอาจารย์ว่าแล้วการกระทำของเราอะค่ะมนุษย์ทุกคนคนทุกคนที่ที่อยู่บนโลกเนี้ยค่ะมีผล
อืม
ทำให้เกิดธรรมชาติตรงนี้ด้วยไหมคะ
เอาแบบจากใจจริงเลยอ่ะผมก็ยังไม่กล้าโทษ มนุษย์กับเหตุฝนหนักในครั้งนี้ จริงๆเอลนิโยลานิญญามนุษย์ ก็ยังพิสูจน์ไม่ได้เต็มๆว่าเราเป็นคนทำให้เกิดเอลนิโยลานิญญาถ้าจะมีส่วนผมก็จะบอกว่ามีครับ
ค่ะ
มีคือ เรารวมอยู่กลุ่มอยู่ด้วยกันเยอะขึ้น การเคลื่อนย้ายหรือหลบภัยเป้ามันใหญ่ไงไม่ว่าชุมชนไหนแหละเอาเอาใครล่ะที่ว่าเรามองว่าภาพลักษณ์เขาตั้งรับกับภัยได้ดี คนญี่ปุ่นอย่างเงี้ยเหมือนเมืองโกเบอย่างเงี้ยต่อให้น้ำท่วมมาก็โดนเหมือนกัน เพราะขยับตัวยาก
พออาจารย์พูดถึงต่างประเทศหนูมีอีกประเด็นหนึ่งค่ะอย่างเช่นเอ่อบังกลาเทศเองที่มีการอพยพที่รวดเร็วไทเปที่ฝนตกตลอดแต่เขาก็สามารถอยู่กับฝนได้ทีนี้อยากรู้ว่าตอนนี้ค่ะประเทศเราเนี่ยเป็นแบบไหนของประเทศอื่นๆได้บ้างไหมคะ
อ่ะ ไปได้ ทุกประเทศเลย เอาแบบเท่ๆก็ยังได้เลย แต่ไหวไหมกับการที่ผมจะบอกว่าตรงเนี้ยย้ายซะ ตรงนั้นย้ายซะ ตรงนี้ย้ายซะ ตรงนี้อยู่ไม่ถูก ไม่ได้ครับ เพราะอะไรก่อนผมเกิดอีก บรรพบุรุษของเราอะเลือกที่จะอยู่ริมน้ำผมก็เชื่อว่าบังคลาเทศหรือญี่ปุ่นทำอะไรไม่ได้ลีลาเทคโนโลยีเยอะอะไรมากมายเลย แค่มองภูมิศาสตร์แค่นั้นเอง แต่เขาจัดการในแง่ของการอยู่อาศัยอ่ะของเราอ่ะก็จัดได้อย่างเป็นระบบอ่ะแต่ประเด็นคือเราอยู่ไปแล้วอ่ะโอ้ยมันมันชัดตั้งแต่ภาคเหนือเลยด้วยซ้ำหลายครั้งอ่ะ
ค่ะ
หลายบ้านเราอยู่ผิดที่ผิดทาง เราอยู่กลางร่องน้ำที่มันบังเอิญแห้ง เราอยู่ขวางแนวน้ำหลากด้วยซ้ำใช่ พวกเนี้ยมันมีอยู่จริงทั่วทั้งประเทศของบ้านเราเลย เราอาจจะไม่เหมือนประเทศอื่นที่ต่อให้ฝนตกก็ไม่โดนไม่เปียก แต่เราอ่ะจะต้องมีสองโหมด คือ หนึ่งตกบางส่วนไม่เปียก แต่บางส่วนเหมือนหาดใหญ่ในวันเนี้ย
ค่ะ
ยังไงก็ต้องเปียก ถ้างั้นวิ่งหนีดีกว่า เราต้องมีโหมดทั้งอพยพและโหมดคือการป้องกันในเชิงโครงสร้าง
สรุปสุดท้ายค่ะอาจารย์ลองสรุปเป็นบทเรียนให้หน่อยค่ะว่าสำหรับคนที่ดูคลิปนี้อยู่หรือฟังคลิปนี้อยู่บทเรียนที่เราได้จากเหตุการณ์น้ำท่วมหาดใหญ่หรือว่าทางภาคใต้นะตอนนี้มีอะไรบ้างคะ
อืมบทเรียนที่หนึ่ง ให้เรารับทราบว่า เห็นตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว เหมือนฝนบ้าเลือดมากขึ้น พื้นที่ที่เคยอ่อนไหวน้ำท่วม มีโอกาสจะประสบภัยมากขึ้น บทเรียนที่สอง ภูมิศาสตร์เป็นสิ่งจำเป็นในการดำรงชีวิต พื้นที่น้ำท่วม เราดูออกถ้าเรารู้ภูมิศาสตร์ บทเรียนที่สามที่ผมอยากจะฝากคือ เวลาเราอยู่กันเยอะๆ เรามักจะเชื่องช้า ดังนั้นการซักซ้อมรับมือ เป็นสิ่งจำเป็นครับผมฝากไว้สักสามข้อนี้นะครับ